ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายของบ่าวดมลูกดกครับ ทางในและต่างประเทศครับพี่น้อง กราบสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ห้องว่าเผลอว่าสั่งกูนี่นะ ห้องว่าเผลอ
บล็อกลม
บล็อกลม บล็อกลมระบบ
ลมบล็อกลมใหญ่
สั่งงานด้วยเสียงครับพี่น้อง เป็นเวอร์ชันใหม่ของ สังกุ้งครับร้านจิรพรยางยนต์ครับพี่น้อง บ่าวโดมละพามาเบิ่ง
ระบบระบบสั่งงาน
บล็อกลมสั่งงานด้วยเสียงครับ ระบบใหม่ครับท่านสมัยให้เทคเลยพี่น้อง ก็แต่พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ ว่าเพิ่นสั่งการด้วยเสียงสั่งการแบบเลื่อเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อมาเบิ่งพร้อมเดียวครับบ่าวโดมกะห้องก็เคยเห็นนี่ละ
คนละเขา
ทำงานด้วยเสียงสั่งการด้วยเสียงครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ มีได้เผลอท่ายกับท่ายไปนะวันนี้แล้วครับพี่น้องแต่ ฝสวัสดีไปหาพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับเด้อ
อ้าวเปิด
สุขุสุขคนครับ สั่งงานด้วยเสียงอีหลีครับสั่งงานด้วยเสียงครับ
เปิด
อ่าน คักก็ฮอดระบบรีโมทครับพี่น้อง สั่งงานด้วยเสียงครับ <laughs> สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
เปิด
นี่ครับนี่ นี่ อันนี้คือระบบระบบระบบ ระบบรับสัญญาณกับละนังทาอยู่นี่ครับ ระบบรับสัญญาณสัญญาณมันก็จะนังทาอยู่นี่ถ้าเปิดวาล์วนะครับ ซื้อมาแต่สิเหลือรุ่นนี้นะ <laughs> บล็อกลมรุ่นนี้ซื้อมา สั่งการด้วยเสียงครับพี่น้อง อันนี้ก็ เบิ่งเอาครับนี่ ตัวรับสัญญาณกับหนังทาอยู่นี่ครับตัวรับสัญญาณกล้องรับสัญญาณครับมองนี้ <laughs> กล้องรับสัญญาณเหมือนกับทำหน้าที่อย่างดีครับแต่แค่ทำหน้าที่ผิดพลาดกับน็อตหาดได้ครับพี่น้อง พาพี่น้องเอาเบื้องเทคนิคพิเศษของสังกุ้งร้านจิตรพรอย่างย่นครับพี่น้อง เพิ่งก็ได้เทคนิคดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ บล็อกลมสั่งการด้วยเสียงครับพี่น้อง ระบบสั่งการด้วยเสียง จะ เอามาแล้วก็กดติดตามกดทื่อเจอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้มันจบคลิปนะครับพี่น้องก็ไม่ได้เผลอไปท้ายครับ ก็มื้อนี้ก็พอดีเห็น บล็อกลมรุ่นใหม่ของเพิ่นครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับนี่ สั่งการด้วยเสียงครับบล็อกลมรุ่นใหม่ล่าสุดครับพี่น้อง สั่งการด้วยเสียงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ